นี่คือ 5 ท่าออกกำลังกายสำหรับคน 40 บวก ที่เพิ่งหัดออกกำลังกายเป็นครั้งแรกครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Sixpack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงวิธีการออกกำลังกายแบบ strength training สำหรับคนที่อายุ 40 บวกที่อยู่ที่บ้านนะครับว่าคุณสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อพื้นฐานได้ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนครับผม พอเข้าเลข4ปุ๊บ เริ่มเจอปัญหาครับ คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันอ่อนด้อยลงเนื่องจากว่าหลังจากอายุ 35 ปีมาแล้วครับผม ตัวของกล้ามเนื้อของเรามันลดลงในทุก ๆ ปี ศักยภาพทางกาย ความแข็งแรง ความกระปรี้กระเปร่า มันค่อย ๆ หายไปในทุก ๆ ปีครับ มันจะเริ่มรู้สึกจริง ๆ เนี่ยตอนอายุ 40 จริงไหมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผม 43 แล้วนะครับ คือถึงแม้ว่าผมจะออกกำลังกายเนี่ยผมก็จะเริ่มรู้สึกหน่อยๆแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกกำลังกายเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยรู้สึกอย่างยิ่งเลยสำหรับตัวของการที่แบบคุณมีแรงที่น้อยลงนะครับ อันนี้ไม่เป็นปัญหาครับผมเนื่องจากว่าคุณสามารถที่จะกลับมาออกกำลังกายได้และทำให้คุณมีความแข็งแรงเพิ่มเติมขึ้นได้ แต่การที่คุณอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีเวลาไปยิมครับผมนะครับ เป็นสิ่งที่เขาเรียกเป็น common problems คือเป็นปัญหาพื้นฐานที่คนอายุเลข4มักจะเจอเพราะว่างานเรายุ่งใช่ไหมครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปยิมได้ก็อยู่ได้แค่ที่บ้านนะครับผมดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการว่าคุณจะต้องทำอย่างไรสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อพื้นฐานของคุณ โดยที่คุณยังคงเป็นมือใหม่อยู่ครับผม ซึ่งการฝึกที่ผมจะสาธิตก็คือการฝึกแบบ body weight นั่นเองครับผม แต่วันนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ผมจะให้โค้ชฝ้ายเป็นคนมาสาธิตให้ดูนั่นเองครับ และผมก็จะบอกคิวการฝึกอย่างละเอียดให้กับทุกคนครับผมจะได้ทำกันเป็นเนาะนะครับ มาในท่าแรกที่เราจะต้องทำให้เป็นครับผมคือท่า squat นั่นเองครับ การฝึกท่า squat นะครับจะทำให้ตัวของต้นขาของเรานะผมทั้งหมดก้นแกนกลางลำตัวนะครับผมมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับและเป็นตัวกระตุ้นทำให้เรามีตัวของกล้ามเนื้อเยอะขึ้น มีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้น และเป็นตัวกระตุ้นฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นตัวของเทสโทสเตอโรน human growth hormone อะดรีนาลีนโอ้โหฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของความสุขความสงบครับผมมันจะมาแบบเต็มที่เลยครับจากการฝึกเพียงท่านี้ท่าเดียวครับผมวิธีการคือเราจะวางความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่นะครับ
เปิดปลายเท้า
เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับถ้ามองจากด้านข้างนะครับคือเราจะทำการพับสะโพกและย่อเข่าลงพร้อมกัน โดยที่อกเชิดหลังตรงนะครับ ลงไปจนกระทั่งตัวของต้นขาของเรานะครับขนานพื้นแบบนี้นะครับผมจังหวะนี้เราจะทำการหายใจเข้านะครับ เสร็จแล้วเรายืนขึ้นปุ๊บ หายใจออกนะครับ ย่อลงมาปึ๊บนะครับ สังเกตว่า เข่าของโค้ชฝ้ายกับปลายเท้าจะตรงกันนะครับ ต้นขาขนานพื้น ตัวจะตั้งตรงหลังจะตรงแบบนี้เลยผมตรงแนวเลยนะครับ อย่าห่อไหล่นะผมอย่าห่อไหล่อย่าก้มหลังนะครับ ตัวตั้งตรงนะครับผมเสร็จแล้วให้ยืนขึ้นปุ๊บนะครับ ลงหายใจเข้าปึ๊บนะครับ ขึ้นหายใจออก ถ้ามาดูด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้า เข่าเราจะเปิดออกนะครับผมเอาลงให้ดูหน่อยโค้ชฝ้ายชึบนะครับเข่าจะเปิดออกจะไม่หนีบเข้านะครับการหนีบเข่าเข้าไปจะทำให้เราปวดเข่าในระหว่างที่เราฝึกท่าสควอตนั่นเองครับผมไม่เอานะครับให้เปิดเข่าออกนะครับผมให้ตัวของแนวเข่าเนี่ยอยู่แนวเดียวกับปลายเท้าของเรา จะเป็นลักษณะนี้อกเชิดหลังตรงตามองตรงนะผมไม่ก้มหน้าไม่เหงนหน้าขึ้นไปนะครับตามองตรงนะครับผม
อันนี้ผิด
ถ้าเกิดว่าก้มหน้าปุ๊บหลังเราค่อมทันทีนะครับเวลาที่เราขึ้นลงเนี่ยซ้ำๆเนี่ยเราจะปวดหลังเนาะนะครับ โอเคขอบคุณครับ จำนวนครั้งที่เราใช้นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับคืออยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 ครั้งครับพักระหว่างเซตสบายๆครับผมอยู่ที่ประมาณ 2-3 นาทีครับและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3 เซตด้วยกันครับจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อต้นขาของคุณมีความแข็งแรงและคุณก็จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ถึงแม้ว่าคุณจะอายุ 40 ไปแล้วก็ตามเดี๋ยวเราไปดูว่าท่าที่ 2 คืออะไรกันครับผมไปดูกันมาในท่าที่ 2 ครับผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนากล้ามเนื้อที่เป็น upper body คือตัวตั้งแต่ เอวขึ้นมานะครับท่านี้ถือว่าเป็นท่าเทพที่คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากนั่นคือท่า push up หรือว่าท่าวิดพื้นนั่นเองครับวิธีการครับอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับการวางมือก่อนนะครับผม
อืม
โดยที่เราจะวางความกว้างของมือนะครับกว้างกว่าหัวไหล่1ฝ่ามือเหยียดแขนออกมาฟึบแบบนี้นะครับเนี่ยนี่คือความกว้างถ้ามาดูด้านหน้านะครับผม นี่คือความกว้าง1เท่ากับหัวไหล่นะครับทีนี้เราจะขยับตัวของความกว้างของมือเนี่ยออกไปกว้างกว่าหัวไหล่1 ฝ่ามือ
กว้างกว่าหัวไหล่ หนึ่งฝ่ามือ
นี่คือความกว้างกว้างกว่า1ฝ่ามือและเราจะแบะนิ้วออก45องศาชึบแบบนี้นะครับเนี่ยจะเป็นมุมในการวิดพื้นที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และก็ทุกๆคนด้วยนะครับผมทีนี้ประเด็นคือเราจะทำตัวเป็นแนวขนานกับพื้นนะครับเอามือค้ำพื้นไปเนาะนะครับ ถ้ามามองจากด้านข้างนะครับมามองด้านข้างเนาะนะครับคือเราจะวางมือให้ดีงามก่อนนะครับผมนะครับเสร็จแล้วนะครับหลังตรงนะครับหลังไม่แอนนี่คือหลังแอนอันนี้คือหลังโก่งนะครับถ้าหลังโก่งเอาวิดพื้นลงไปนี่คือการคำนับเราจะไม่ทำการคำนับกันโอเคไหมครับโอเคนะครับไม่คำนับฟ้าดินเนาะนะครับทำตัวให้ตรงฟึบแบบนี้เนาะนะครับผมม้วนสะโพกเข้า
กรอบแกรบเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นปะพอม้วนสะโพกปุ๊บหลังจะตรงแนวเลยครับทีนี้มือของเรามีความพร้อมแล้วนะครับในการที่เราจะวิดพื้นลงไปนะครับผมให้พับข้อศอกลงมุมจะเฉียงเข้า45องศาลงหายใจเข้านะครับ ลงไปจนกระทั่งอกเกือบจะแตะพื้นและขึ้นมาหายใจออก เวลาออกแรงออกแรงจากสันมือของเรานะครับโอเคลงหายใจเข้าฟืบนะครับหลังยังคงตรงอยู่ขึ้นหายใจออกนะครับลงหายใจเข้าฟืบหลังตรงนะแล้วขึ้นมาหายใจออกครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงปุ๊บ และหลังแอนขึ้นมาดันขึ้นมาปุ๊บแบบนี้อันนี้คือผิดนะครับผมเวลาคุณวิดพื้นไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มปวดหลังนะครับดังนั้นให้ตัวของท้องของคุณเนี่ยนะครับผมมันลอยจากพื้นด้วยนะครับม้วนสะโพกเข้าหลังตรงลงไปหายใจเข้าปุ๊บ
แอน
ขึ้นมาหายใจออกขึ้นมาทั้งแท่งทั้งแผ่นแบบนี้โอเคไหมครับโอเคขออีกที่หนึ่งคนดูจะได้รู้ โอเคพอครับ จำนวนครั้งที่เราใช้นะครับผมคือประมาณ 10 ถึง 12 หรือ 12 ถึง 15 ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนครับผมไม่มีผิดมีถูกครับถึงแม้ว่าคุณจะทำได้6 ครั้ง 5 ครั้งแล้วหมดแรงไม่สำคัญวันนี้เรากำลังเริ่มต้นเรากำลังพัฒนาความแข็งแรงของเราครับผมเราไม่ใช่เทพมาตั้งแต่แรกโอเคไหมครับดังนั้นเราค่อยๆพัฒนาความแข็งแรงขึ้นไปครับผมนะครับในทุกๆสัปดาห์คุณจะเจอว่าคุณจะวิดพื้นได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผมจำนวนครั้งที่เราใช้คือเราทำจนหมดแรงแหละนะครับประมาณ 10-15 ครั้งนะครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 90-120 วินาทีและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3 เซตด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่าที่ 3 คือท่าอะไรนะครับไปดูกันแป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับและมาในท่าที่ 3 ของเราครับนั่นคือท่า step up นั่นเองครับซึ่งท่านี้นะครับผมจะช่วยคุณ 2 อย่างด้วยกัน 1 คือความแข็งแรงของต้นขาด้านหน้านะครับผมต้นขาด้านหลังก้นแล้วก็แกนกลางลำตัวครับและอีกอย่างนึงที่คุณจะได้คือตัวของ cardio หรือว่าเรื่องของการที่ทำให้ปอดแล้วก็หัวใจของคุณเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นและคุณสามารถเผาไขมันได้จากการฝึกท่านี้นั่นเองครับผมวิธีการก็ไม่ยากครับคือให้เราใช้อาจจะเป็นม้าหินหรือว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ครับผมที่มีความมั่นคงนะ
เก้าอี้ อืม
ต้องบอกก่อนว่าต้องมีความมั่นคงนะครับ
โซฟานี่คือไม่ควรนะ
โซฟาไม่ควรนะครับผมอะไรก็ตามที่มีความมั่นคงครับให้เรา
เออ
ใช้ตัวที่มีความสูงเนี่ยประมาณหัวเข่าของเราเนี่ยอันนี้กำลังดีหรือเตี้ยกว่าเล็กน้อยได้นะครับอันนี้คือจะโอเคนะครับอาจจะเป็นตัวของขั้นบันไดหน้าบ้านก็ได้แล้วแต่นะครับผมทีนี้ประเด็นก็คือเราจะทำการเหยียบขึ้นไปมือเท้าเอวไว้นะครับจะได้มี
ใช่ใช่ได้หมดเลย มือเท้าเอว
balance เนาะเหยียบด้วยขาข้างใดก่อนก็ได้ขึ้นไปปุ๊บ
ข้างขวาก่อนละกัน
ขึ้นไปครับส่งตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับและลงมา ตะกี้โค้ชฝ้ายขึ้นด้วยขาขวาทีนี้เราจะขึ้นมาด้วยขาซ้ายบ้างขึ้นมาสลับฟึบ ขวาซ้ายนับเป็น1ครั้งสลับมาขาขวาใหม่ฟึบแล้วลง และซ้ายขึ้นมา นี่คือ2ครับผม ครับขวาขึ้นฟึบ ลงแล้วสลับขาขึ้นมา3ขอ5ทีนะคนดูจะได้เห็นฟึบ ตึ้ม4สลับข้างโอเคการสลับข้างแบบนี้จะไม่ทำให้เรารู้สึกล้าจนเกินไปครับผมทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยยังคงสามารถที่จะฝึกอย่างต่อเนื่องได้นั่นเองประเด็นสำคัญคือเราไม่ควรที่จะขึ้นแบบค่อมหลัง ไม่เอาเนาะนะครับ อกเชิดหลังตรงเกร็งแกนกลางไว้ทำตัวสง่างามขึ้นไปฟึบนะครับ ลง จังหวะเตรียมหายใจเข้าใช่ไหมครับขึ้นไปหายใจออก และลง นะครับไม่รีบเราไม่ต้องรีบแบบโอ้ยฉันต้องรีบอะไรเงี้ยไม่รีบนะครับผมค่อยๆทำมือใหม่ต้องเน้นฟอร์มไว้ก่อนโอเคไหมครับยึบ ขึ้น ลง make sure ว่าคุณใช้แรงจากต้นขาของคุณไม่ใช่หัวเข่าโอเคไหมครับและไม่จิกเท้าขึ้นนะวางเท้าให้เต็มนะครับแล้วขึ้นไปปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณแข็งแรงแล้วให้ถือดัมเบลก็ได้ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีดัมเบล
นี่ใช้ดัมเบลได้
เริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนโค้ชฝ้ายลองทำดู
ทำเหมือนเดิมเลยค่ะแค่ถือดัมเบลไว้ก็คือเป็นการเพิ่มน้ำหนักเนาะ
ใช่ นี้ขึ้นไปฟึบ พอมีดัมเบลปุ๊บนะครับมันจะมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นจะมีแรงต้านเพิ่มมากขึ้นหัวใจแล้วก็ปอดรวมทั้งตัวของกล้ามเนื้อจะต้องทำงานหนักขึ้นนั่นเองครับผมจะทำให้คุณมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 หรือ 12 ถึง 15 ครั้งครับผมซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งนะครับแล้วก็พักระหว่างเซตเนี่ยได้ถึง 2 ถึง 3 นาทีเลยครับแล้วกลับมาทำใหม่ 3 เซตครับจะทำให้คุณเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถเผาไขมันได้ดีมากๆด้วยที่บ้านของคุณครับผมเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ 4 คืออะไรครับผมไปดูกันครับและมาในท่าที่ 4 ครับผมนั่นก็คือท่าแพลงนั่นเองครับท่าแพลงจะทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยมีความแข็งแรงและมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นครับผมต้องบอกงี้ว่าคนอายุเลข4เนี่ยนะครับหลายๆคนครับเริ่มมีอาการหลังแอ่นใช่ไหมครับผมหรือว่ามีอาการที่ปวดหลังนะครับเพราะว่าตัวของแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยไม่แข็งแรงครับผมดังนั้นการฝึกท่าแพลงจะเป็นท่าที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยลดอาการปวดหลังได้ดีมากๆเลยแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าคุณทำท่าแพลงผิดๆคุณก็จะปวดหลังมากกว่าเดิมดังนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการทำที่ถูกต้องดีกว่าว่าทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวโค้ชฝ้ายลงนะครับผมวิธีการนะครับคือสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แท้ๆที่รู้ตัวเลยว่าคุณไม่แข็งแรงนะครับให้คุณฝึกในท่าแพลงแบบ half form ก่อนนะครับคือเราจะเอาท่อนแขนวางบนพื้นนะครับซึ่งเราสามารถใช้หมอนหรือเบาะนะครับหรือว่าเป็นเสื่อโยคะก็ได้นะครับในการรองท่อนแขนของเรานะครับจะได้ไม่เจ็บข้อศอกนะครับเสร็จแล้วประเด็นก็คือนะครับ ถ้าดูที่ตัวของโค้ชฝ้ายนะครับคือสะบักของโค้ชฝ้ายเนี่ยจะล็อกไว้นะครับผมเราจะไม่ทำให้สะบักจมสะบักจมคือเป็นแบบนี้ อันนี้คือสะบักจมคือตัวนี้หดลงไปนะครับผมอันนี้คือไม่โอเคนะครับมันจะทำให้คุณปวดบ่านะครับดังนั้นคือเราจะล็อกสะบักขึ้นมาฟึบแบบนี้เนาะนะครับเกร็งตัวของแกนกลางไว้เกร็งหน้าท้องไว้นะครับคนที่เป็นมือใหม่ คุกเข่าแบบนี้แหละดีแล้วนะครับประเด็นสำคัญคือเราจะไม่แอนหลัง ถ้าแอนหลังแบบนี้นะครับผมคือปวดหลังชัวร์ๆอันนี้คือการันตีเลย 100% ว่าคุณปวดหลังแน่ๆดังนั้นคือเราจะทำให้ตัวของเราเนี่ยนะครับขึ้นมาขนาดพื้น และถ้าเกิดให้ดีกว่านั้นคือเราจะทำการม้วนสะโพกด้วยม้วนอึ๊บแบบนี้นะครับอันนี้ ท้องของเราจะทำงานแบบ 100% เต็มนะครับหายใจเข้าลึกนะครับหายใจออกยาวนะครับผมอยู่ให้นิ่งและนานที่สุดใช้โทรศัพท์มือถือของคุณนะครับวางไว้และจับเวลาว่าคุณทำได้นานที่สุดต่อ1เซตเนี่ยกี่วินาทีทำได้10วินาที15วินาที20วินาทีไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคุณทำได้นานที่สุดกี่วินาทีครับพอคุณหมดแรงแล้วสมมติคุณหมดแรงปึ้มหมดแรง ไม่เป็นไรครับพักระหว่างเซต60วินาทีและกลับมาทำใหม่ให้ได้จำนวนวินาทีมากที่สุดครับแต่มีข้อควรระวังครับผมคือสมมติคุณแพลงขึ้นมาฟึบใช่ไหมครับ แล้วคุณเริ่มหมดแรงคนเรามักจะเอาชนะตัวเองเสมอคือจะโกงนะผมคือสมมุติหมดแรงหลังแอนแปดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังนับเวลาอยู่อันนี้คือ
โกง ผิด
การันตีคุณปวดหลังชัวร์ๆแล้วคุณจะมีทัศนคติที่แย่แล้วก็ไม่ดีต่อการออกกำลังกายของคุณนะครับผมดังนั้นคือถ้าเกิดว่าฟอร์มคุณเสียแล้วคือคุณควรต้องพักแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมนี่คือเป็นฟอร์มของมือใหม่เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าท่านี้มันชิลเกินนะครับให้คุณยกเข่าขึ้นเลยนะครับ
ไม่อยากทำแพลงแล้ว ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแค่
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ยกขาขึ้นนะครับ
ใช่
และม้วนสะโพกเหมือนเดิมปึ๊บแบบนี้นะครับตัวขนานพื้นนะครับผมเสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องไว้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว detail ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือให้เกร็งต้นขาด้านหน้าแบบเกร็งกริบนะครับขมิบก้นเนาะและเขม่วท้องแรงโดยที่คุณยังคงหายใจอยู่แรงแค่ไหนแรงประหนึ่งว่าคุณพยายามที่จะเขม่วให้ตัวของสะดือเนี่ยมันย้อนกลับมาที่กระดูกสันหลังของคุณเลยแบบนี้เลยนะครับผมนะครับอยู่ให้นานที่สุดเหมือนเดิมคือจับเวลาไว้ว่าคุณทำได้นานกี่วินาทีครับ พอสมมติคุณทำได้สมมติ30 วินาทีแล้วหมดแรงลงฟืบนะครับ พัก 60 วินาทีและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวนอย่างน้อย 3-5 เซตครับจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของคุณมีความแข็งแรงแล้วก็มีความกระชับเพิ่มมากขึ้นและถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการเอวหนาหรือว่ามีอาการท้องยื่ดนะครับผมการฝึกท่าแพลงจะทำให้ตัวของหน้าท้องของคุณมันยุบลงไปด้วยเช่นกันครับเดี๋ยวไปดูท่าที่ 5 ท่าสุดท้ายคือท่าอะไรครับผมไปดูกันครับและมาในท่าที่ 5 ครับผมท่าสุดท้ายนั่นคือท่าซูเปอร์แมนนั่นเองครับนี่คือเพียงแค่สาธิตเท่านั้นนะครับแต่ว่าโค้ชฝ้ายในเหงื่อซึมแบบ หอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณ
อันนี้ของมือใหม่จริงเหรอ
มือใหม่จริงๆมือใหม่จริงๆครับผม
เออ
คุณเป็นมือใหม่นะครับผมคือคุณควรต้องฝึกเป็นประจำนะครับทำให้คุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่ผมนำเสนอไปตั้งแต่ท่าแรกจนกระทั่งถึงท่าที่ 5 นี้นะครับมันสามารถใช้งานได้จริงและคุณสามารถแข็งแรงได้จริงอันนี้คือโค้ชปูแน่นแชร์ให้ฟรีๆไม่มีเก็บตังค์โอเคไหมดังนั้นเอาไปใช้ประโยชน์กันด้วยนะครับผมท่าที่5นะครับคือท่าซุปเปอร์แมนนั่นเองครับผมจะทำให้ตัวของหลังส่วนล่างของคุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับวิธีการนะครับผมก็ไม่ยากครับต้องบอกก่อนสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังรู้สึกว่าตัวเองมีแกนกลางลำตัวที่ weak นะครับ การฝึกท่านี้จะช่วยทำให้หลังส่วนล่างของคุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นและทำให้อาการปวดหลังของคุณน่ะลดอาการลงได้นั่นเองครับผมวิธีการคือเราจะอยู่ในท่าซูเปอร์แมนคือชูแขนขึ้นไปฟึบแบบนี้นะครับก้มหน้าลงไปก่อนนะครับประเด็นสำคัญคือซูเปอร์แมนมันบินยังไงนะครับคือมันจะยกแขนขึ้นและยกขาขึ้นแบบนี้นะครับคุณจะรู้สึกเกร็งที่ตรงบริเวณหลังส่วนล่างของคุณนะครับผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแกนกลางลำตัวนั่นคือตัวของ QL หรือว่า Quadratus Lumborum นั่นเองครับ ลงก่อนนะครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับจังหวะขึ้นมาหายใจออกปุ๊บนะครับนับ 1 2 3 4 5 และลงนะครับหายใจเข้าลึกขึ้นใหม่ปุ๊บ นับ 1 2 3 4 5 ลงนะครับทีนี้ผมจะเก็บรายละเอียดเพิ่มนะครับคือเรายกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับและขมิบก้นด้วยนะครับจะยิ่งทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของคุณมีความกระชับและมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมลงนะครับ โอเคทำให้ดูอีกทีนึงฟึบขึ้นมาขาลอยขมิบก้นเกร็งหลังยกแขนขึ้นนะครับผมอันเนี้ยคือท่าที่ถูกต้องสำหรับท่าซูเปอร์แมนของเราครับเอาลงครับโค้ชฝ้าย
บินได้ปะ
มีเหรอมีร่อนด้วยเหรอ <laughs> ครับจำนวนครั้งที่เราใช้นะครับผมคือขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคุณแล้วนะครับอาจจะอยู่ที่6ครั้ง8ครั้ง10ครั้งหรือ12ครั้งก็ได้ครับผมนะครับเอาเท่าที่คุณไหวครับ พอครบจำนวนครั้งแล้วสมมติทำได้10ครั้งใช่ไหมครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน3เซตด้วยกันครับก็จะเป็นการฝึกที่สมบูรณ์มากๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นั่นเองครับผมอย่างที่บอกนะครับนี่คือสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยและมี่อายุแบบเลข4นำหน้าไปแล้วนะครับผมคือคุณเนี่ยยังคงมีความแข็งแรงที่ไม่มากเพียงพอนะครับการเข้ายิมบางทีฝึกในท่าที่มันโหดร้ายเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่
ใช แบบเนี้ย อืม
work หรือว่าบางทีไปดูคลิปวิดีโอใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นตามคลิปเขาไปบงเบอร์ป้ง
อืม
burpee jump squat mountain climber
บาดเจ็บนะ
บาดเจ็บนะครับผมดังนั้นนี่คือพื้นฐาน
ใช่
ของการฝึกของคุณที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปฝึกตามคลิปที่แบบเขาเล่นให้ดูได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนี่คือท่าที่คุณจะต้องทำให้เป็นก่อนก่อนที่คุณจะไปทำท่าที่มัน
อืม
advance เพิ่มขึ้นครับผมมือใหม่บอกก่อนคุณต้องใจเย็น
จริง
ถ้าเกิดคุณใจร้อนคุณเจ็บแล้วคุณจะหลุดออกจากโปรแกรมไปเลยและสุดท้ายคือพอคุณอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นร่างกายของคุณมันก็จะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆครับดังนั้นคุณปูแน่นฝากไว้ด้วยว่าพื้นฐานสำคัญที่สุดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เลข4นำหน้าเนาะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณโค้ชฝ้ายมากที่มาสาธิตเหงื่อแต่งเหงื่อแตนนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและโค้ชฝ้ายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอุ้ยเหงื่อแตกกระแตนเลยทีเดียว
โอ้ ย